ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ เฮ็ดงานบ้านอยู่ค่ะ ยามมื้อแลงเฮ็ดงานบ้าน พามาเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านพี่น้อง มาดูหน้าบ้านนะคะ บรรยากาศหน้าบ้าน ตอนนี้กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันหน้าบ้านว่ามันเป็นจั่งใด ดูบรรยากาศหน้าบ้านค่ะ อืม เสียงเด็กน้อยมาแต่ไสล่ะคะนี่ ไห้ล่ะคะนี่ บ่อยากมาหาหมอ ไห้สิเด็กน้อยก็ได้ มาดูบรรยากาศหน้าบ้านกันค่ะ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อน น้ำมันไหลคอยผด โอ้โหเกลียดเจ้าของแล้วนี่ เราต้องฝุ่นก่อนเอาหดทั้งฝุ่นก่อน ที่สิรถออกจากตรงนี้ แล้วก็รถเด้อ รถก็ต้องไปทำใหม่นะเนี่ย เพราะหนูต้องไปติดใหม่ โอ้แล้วก็ เอ้า ไปนั่งยังพอวออยู่หันท่านนี่ เนาะ ลาไปนั่งพอวอยังอยู่หัน มิมี่ไปนั่งพะวอยังหันลูกเออ ดูมิมี่สิ มิมี่ไปนั่งทำอะไรตรงนั้นลูก มิมี่ทำอะไรครับ มิมี่เอ้ย มิมี่ ทำอะไรลูก ดูอะไรครับ ตอนนี้สี่ชั่วโมงแล้วนะคะ สักแป๊บก็จะได้ลงไลฟ์แล้วสี่ชั่วโมงกว่าๆเลทเวลาไปนิดนึง เลทไปอีกแป๊บหนึ่ง ไม่มีจอบยังลูก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะคะ ดูมะนาว มะนาวก็เยอะมากนะคะ มะนาวก็มีเยอะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไร ให้ดูอะไรสักแป๊บหนึ่ง นี่เห็นหมากอันนี้บ่พี่น้อง เคยกินไหมหมากอันนี้นี่เคยกินไหม นี่เขาเรียกว่าหมากตำลึงปลาได้นี่แซ่บคือหยังนี่หมากอันนี้นี่กินแซ่บคือหยังนี่ นี่มะนาวนะคะ มะนาว มะนาวหน้าบ้านค่ะ แล้วก็มีอะไรด้วยให้ดูนะคะ นี่ไงซากงูที่อยู่หน้าบ้านคุณครูอ้อยนะนี่ไง นี่เป็นซากงูไม่รู้ว่าซากงูอะไร เนี่ย เห็นไหม ซากงูใหญ่มากยาวมากโน่นอีกตัวหนึ่ง โน่นโน่นซากงูอ่ะไม่รู้ว่าซากอะไร นี่พี่น้องมาเบิงซากงูบอกรู้ว่าเป็นซากงูอีหยัง เนี่ยซากงูไม่รู้ว่าซากงูอะไร